ไปดูบรรยากาศกันที่ใต้สุดสยามที่เบตงกันบ้างนะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะได้แห่ไหว้เจ้าและบรรพบุรุษเสริมสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ บรรยากาศวันไหว้เทศกาลตรุษจีนในวันนี้นะคะคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าในเขตเทศบาลเมืองเบตงที่มีลูกหลานชาวจีนอาศัยอยู่แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวต่างก็ได้มาช่วยกันทำอาหารต่างๆเพื่อจัดเตรียมตั้งโต๊ะไหว้เทพเจ้ารวมถึงไหว้บรรพบุรุษโดยหลักๆในพิธีไหว้ก็จะมีทั้งอาหารคาวหวานขนมผลไม้มงคลและเครื่องเซ่นไหว้อย่างหมูเป็ดไก่ขนมเข่งขนมเทียนขนมถ้วยฟูขนมสาลี่ส้มแอปเปิ้ลองุ่นกล้วยน้ำชาเหล้ากระดาษเงินกระดาษทองเสื้อผ้ากระดาษสำหรับโต๊ะที่จัดเตรียมไว้นะคะก็จะมีวางไว้ในบ้านและหน้าบ้านหน้าร้านค้าเพื่อให้บุคคลในครอบครัวได้ร่วมกันในการไหว้บรรพบุรุษพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ถึงแก่กรรมไปแล้วเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชาวจีนตลอดจนขอพรให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวในวันขึ้นปีใหม่จีน
ชาวอำเภอเบตงเล่านะคะว่าวันไหว้ตรุษจีนเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษรุ่นสู่รุ่น แต่ละครอบครัวก็จะไหว้ไม่เหมือนกันแล้วแต่ภาษาที่บ้านจะยึดความสะดวก มีอะไรก็ไหว้แต่ก็ต้องตามประเพณี เครื่องเซ่นไหว้หลักๆที่จะมีไม่ว่าจะเป็นหมูเป็ดไก่หมี่ผัดข้าวสวย หอยจ้อขนมเทียนขนมเข่งถ้วยฟู ผลไม้น้ำชาดอกไม้ธูปเทียนส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเที่ยว ซึ่งก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน คนไทยเชื้อสายจีนก็จะพากันออกไปท่องเที่ยว แล้วก็แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สวยงาม สีสันสดใส ไปไหว้ขอพรญาติผู้ใหญ่ค่ะ